สวัสดีทุกคน ผมแอปเปิลแมน และวันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อกันหนาวสุดพิเศษ ซึ่งคุณสมบัตินี้มันจะทำให้คุณนั้นไม่หนาวตายเมื่ออยู่ในภูเขาเอเวอเรสต์ที่หนาวฉ่ำที่หนาวมาก แต่แต่แต่คุณนั้นไม่ต้องกลัว เพราะคุณมี เพราะผมมีผลิตภัณฑ์ เสื้อกันหนาวประกันภัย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  ซึ่งเสื้อนี้มันก็ทำให้คุณไม่หนาวตายร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่ผมจะขึ้นไปบนภูเขาเอเวอเรสต์กันนะ โอเค ผมอยู่ในภูเขาเอเวอเรสต์แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมใส่เสื้อทับอยู่ เป็นเสื้อลายทหาร ใช่ ซึ่งคุณอาจจะเห็นเส้นขาวๆที่ที่ตัวผม มันคือเสื้อที่ใส่ทับนั่นเอง ดูสิ ผมไม่หนาวตายนะผม ผมไม่ผมไม่ตาย ผมแค่แข็งตาย สวัสดี ผมแอปเปิลแมนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งที่เรียกว่า เสื้อเกราะประกันภัยเลยโอเคแซม นายทดสอบเลย ก็ได้เลย เอาอะไรก่อนดีล่ะ หรือว่าจะเอาเป็นดาบซะหน่อย เอานะ โอเคฉันไม่เป็นไรเลย งั้นเอาต่อไปเลย เอาเลย ได้เลยเอาไหนบอกไม่ตาย โอ้ สวัสดีผมแอปเปิลแมนครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำข้าวโพดพิเศษ ข้าวโพดอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ต่างเลยข้าวโพดปกติ เพียงแค่มันไม่มีวันพัง แม้แต่คุณจะเอามันทุบลงไปกับพื้นหรือว่าเขวี้ยงมันไปที่กำแพง มันก็ยังจะไม่แตกให้คุณอ่าโอ้ย ซึ่งในวันนี้ผมจะมามาพิสูจน์ว่ามันเป็นอมตะจริงหรือเปล่าเจ้าข้าวโพดพิเศษนี้ ซึ่งผมจะเอา ผมจะเอาขวดปลาใส่มันดู โอ้ไม่เป็นไรเลย งั้นแกเจอดีแน่กระทะน้ำแข็ง